วันนี้จิ๊บเอารีวิวตัวเองมาให้ดูนะคะ ก่อนที่จะลดน้ำหนักจิ๊บมีน้ำหนักสูงถึง 57 กิโลนะคะ และแค่สูงแค่ 157 เท่านั้นนะคะ เรียกว่าอวบอ้วนทุกส่วนเลยนะคะ จิ๊บใช้เวลาในการลดน้ำหนักมาค่อนข้างนานถึง 4 ปีเลยค่ะ แต่ก็ล้มเหลวมาตลอดนะคะ เพราะว่ายังไม่สามารถหยุดทานได้ออกกำลังกาย 4-5 วันก็ไม่ช่วยให้ผอมถ้าเราหยุดทานไม่ได้นะคะ จนมาค้นคว้าวิจัยนะคะทำแคลริฟขึ้นมา และได้ทดลองทานกับตัวเองนะคะ 6 เดือนเท่านั้นค่ะ จิ๊บลดลงไปได้ถึง 9.5 กิโลนะคะ รูปร่างกระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ใช่แค่น้ำหนักที่หายไปนะคะ แต่ว่าไขมันเนี่ยลงไปถึง 8% ค่ะ ดูได้ในคลิปต่อไปนะคะ เฟิร์มขึ้นมาก
นี้นะคะจิ๊บจะมาแชร์ประสบการณ์การลดน้ำหนักเพิ่มของจิ๊บให้ฟังนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้จิ๊บหนักเกือบ 57 นะคะ แล้วก็ลดลงมาได้เหลือ 48.5 นะคะ แต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจิ๊บกินเยอะมากๆค่ะ กินเยอะมาก กินปาร์ตี้ตอนเย็นตลอดเลยนะคะทำให้น้ำหนักขึ้นมาอีกประมาณ 4 ขีดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้รับคือมันดูมากกว่า 4 ขีด เพราะมันดูบวมมาก พุงก็ป่องไปหมดนะคะ จิ๊บเลยตัดสินใจว่าตั้งแต่วันเสาร์นะคะ ว่าจะไม่ทานมื้อเย็นแล้ว แล้วก็จะเปลี่ยนมาทานโปรตีนเชคอย่างเดียว ปรากฏว่าตอนนี้ผ่านมาแค่ 6 วันนะคะ น้ำหนักลงไปทั้งหมด 7 ขีดนะคะ และสิ่งที่ได้คือมันบางลงแบบชัดเจนมาก คือถ้ามองจิ๊บจากทรงตรงๆอย่างเงี้ยจะไม่ได้รู้สึกว่าผอมมากนะคะ เพราะว่าจิ๊บเป็นคนที่หุ่นนาฬิกาทรายแล้วก็คือกระดูกสะโพกใหญ่มาก ตรงนี้ก็คือกระดูกแล้ว แต่ถ้ามองจากด้านข้างจะเห็นเลยว่าเราบางลงมากๆนะคะ คือเอวเราอะไรเงี้ยเล็กลงมาก อันนี้จิ๊บใส่กางเกงยีนขาสั้นไว้ข้างใน1ตัวนะคะ ก็ไม่ได้ดูตัวหนา เพราะฉะนั้นเนี่ยจิ๊บจะบอกเลยว่าใครที่แบบเหมือนมีปัญหาน้ำหนักตัวเกินและอยากจะลีนไวๆอยากจะลดแบบชัดเจนนะคะ ลดการทานมื้อดึกให้ได้ค่ะ ถ้าเราลดการทานมื้อเย็นได้นะคะ ยังไงก็ผอมลงแน่นอนค่ะ มื้อเย็นเนี่ยเป็นมื้อที่ร่างกายแทบจะไม่ต้องการอาหารเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการการพักผ่อนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทานแค่แคลอรี่ต่ำๆนะคะ เราก็สามารถผอมได้ จิ๊บจะบอกเลยนะคะว่าจิ๊บเนี่ยมีปัญหาเรื่องอ้วนเนี่ยมาทั้งหมด 5 ปีนะคะ แล้วก็พยายามลดความอ้วนมาหลากหลายวิธีมาก แล้วก็ลดไม่ได้ เพราะจิ๊บเป็นคนไม่ได้มีความพยายามใดๆในการลดความอ้วนนะคะ แต่ว่าวันนี้จิ๊บลดได้ละ 10 กิโล จิ๊บก็สามารถที่จะบอกคนอื่นได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะถามเนี่ยก็ทักมาถามจิ๊บได้เลยนะคะ คนที่เคยทักมาจะรู้ว่าจิ๊บตอบหมดและจิ๊บไม่เคยบอกว่าจะต้องซื้อของจิ๊บด้วยนะคะ